รสชาติเป็นยังไง พวกคุณจะพร้อมกันเลย แปด คนหรือพวกคุณจะทีละคน
자, 맛이 어땠는지 우리가 표현을 해야 되는데 한 분씩 할까요? 다 같이 할까요?
다 같이
พร้อมกันเลย
พร้อมกันเลย
다 같이.
ต้องการ sound อะไรไหมครับ
혹시 노래 필요해요? 비지엠 틀어드려야 될까요? 아니면 그냥
หรือคุณจะ action ออกมาด้วยตัวเอง
무 반주 로 액션으로 아니면 뭐 어떻게 표현을 해볼까요?
다 같이 쓰 러 지는
액션, 액 션,
다 같이 쓰
โอเค
액 션, 액 션 นะคะ
러지는 다 같이 쓰러 지 는
โอเค
โอเค 준비됐죠?
อ่ะคำถามผมผมจะถามว่าอร่อยไหม มาชื่อเสโยแล้วพวกคุณก็ตอบออกมาเป็นท่าทางนะ
맛있어요? 라고 물어보면 바로 액션으로 답해주세요.
อ่า
네.
อ่า
ได้เลยค่ะ
หมูปิ้ง อ่ะหมูปิ้งเกาหลีพูดว่าไงอ่ะ
หมูปิ้งนี่แหละ
<laughs> โอเค หมูปิ้งและน้ำแตงโมปั่นมาจือเสโยโอ้โอ้
야야야 일어나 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 일어나
ได้ไง
โอ้
일어나.
อร่อยจนเป็นลมค่ะ
อร่อย อร่อยจนเป็นลมเลย
기절할 정 도로 맛있었죠?
โอ้ โอ
อร่อยจ้นเป็นลมเลย
เทวะโอ้สุดยอดครับสุดยอดครับเชิญนั่งครับอาจิเสโยครับ
네, 진짜 앉으세 요.
เออเออเออครับวันนี้เราก็เรียนภาษาเกาหลีวันละคำไปด้วยนะครับแม่สตรีทฟู้ดเดี๋ยวถ้าเกิดอยากลองอะไรอีก อยากให้มาเมืองไทยบ่อยๆ ผมเชื่อว่าคุณจะได้ลองทานสตรีทฟู้ดของเมืองไทยอีกเยอะแยะมากมายครับ
태국 street food가 정말 유명한 게 많으니까 오- 요번에.